เอ๊ะ เรามาติดกันอยู่ที่ไหนคะเนี่ย ดูสิ นั่นมันมิสเตอร์ฟัฟฟี่นี่นะ กำลังแอบหลับอยู่ตรงนี้นี่เอง มีต้นองุ่นด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมต้นองุ่นมันคุ้นๆจังเลยนะ มันต้นกล้วยไม่ใช่เหรอ แต่มันมีองุ่นแปลกจังเลย รีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่า นี่มันบ้านของใครกันนะเนี่ย ดูซิ ใหญ่มากเลย โอ้โห เราต้องไปจากที่นี่แล้วล่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน สวัสดีทีโม ไปกับฉันเถอะ ทางนี้ โอเค Baby Burn 20 เหรอ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลยนะ ว้าย หล่นลงไปแล้ว ช่วยด้วย ขึ้นมา โอ้ตายแล้ว เขาจะขึ้นได้หรือเปล่าอ่ะทั้งนั้นน่ะ ต้องตายอย่างเดียวสินะ สวัสดีโรเซอร์ ไปกันเถอะ ต้องเข้าบันไดทางนู้นด้วย เหมือนโรซี่จะไม่อยู่นะคะ ต้องไปต่อเนาะ โอเค ใกล้จะออกหรือยังเอ่ย โอ้ยที่ไหนวะเนี่ย อุ้ย โอ้ยอะไรอะ อันนี้คือ อ๋อต้องไปทางนู้นเหรอ โอเค แฮร์รี่ไปทางนู้นแล้วนะคะ แปลกๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่เคยเห็น obby แบบนี้มาก่อนเลยนะ มีมิติมากเลย นี่ไปจากที่นี่กันดีกว่า รู้สึกว่ามันจะซับซ้อนเกินไปแล้ว โอ้ เราต้องขึ้นบันไดไปเหรอเนี่ย แต่มันเหมือนจะไม่ใช่บ้านคนแล้วนะเนี่ย มันเหมือนกับ บ้านยักษ์เลยอะ สวัสดีแฮร์รี่ ไปกันเถอะ โอ้แฮร์รี่โดดเก่งมาก แต่ว่าเราตายก่อน กระเด็นไกลจังเลยอ่ะ แฮร์รี่กระโดดเก่งมากเลยนะคะ เรายังเป็นนูบอยู่เลย ดูอุ้ยตายแล้วมีกล้วยยักษ์ทางนู้นด้วยสิ มีกล้วยยักษ์ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็มีกล้วยลื่นด้วย ต้องระมัดระวังนิดนึง ตายแล้วสถานที่แห่งนี้มันคืออะไรวะเนี่ย บ้านก็ไม่ใช่ ปราสาทก็ไม่เชิงนะคะ แล้วกล้วยก็คือเบลเริ่มเบล่าเลยนะ แฮร์รี่คือไปไวมากเลยไม่รอใครเลย เราก็ เร่งเท้าอยู่นะคะ เพราะเราก็ต้องรีบวิ่งเหมือนกันเนาะ อึ๊บ อันนี้คืออะไรอะวงจรเหรอ แผงวงจรเหรอ อ๋อ มันเป็นขั้นบันได อุ้ยมันดูล้ำสมัยจังเลย obby อันนี้เนาะ ไม่เคยเล่นเลย โอเค ไปทางไหนต่อเนี่ย แฮร์รี่หายไปแล้ว อุ้ยตายแล้ว มิสเตอร์บัฟเฟ่ตื่นแล้วอะเด้อ โอ้ย ทางไหนเนี่ย โอ้ย ตกใจเลยนะเนี่ย ดูสิ โหแล้ววิ่งไวมากเลยนะคะเนี่ย อ๋อ มันติดขื่อไปแล้วนะ โอเค รีบไปกันดีกว่า เอ้า ต้องกดตุ่มด้วยเหรอเนี่ย ตายแล้วมันกำลังมาแล้วช่วยด้วย ไปก่อน ไปก่อนแล้วนะคะ ไม่ทนรอดูแล้วนะคะ ไปเลย อะไรอะ speed up เหรอ คือ โหมดวิ่งเร็วเหรอ อุ๊ย ชอบจังเลยอะ วิ่งเร็วแบบไม่เร็วมากนะคะ แล้วก็พื้นที่กว้างๆด้วย พื้นที่ speed เนาะ ดีจังเลยด่านนี้ เล่นแล้วไม่เครียดเลยนะคะ นั่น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  จะถึงหรือยังเอ่ยทางโน้นใช่ไหม แฮร์รี่คือหายไปแล้วอะเด้อ โอเค ไฟฟ้าหมดอายุแล้วนะคะ ความเร็วก็หมดลง ตอนนี้เราต้องปีนขึ้นไปไหนต่อเนี่ยทีเนี้ย ทางนู้นเหรอ โอเค แบบนี้คนเล่นเยอะอยู่นะ พูดถึงเนี่ย อุ๊ย โอเค อุ๊ย เดี๋ยวนะ มันแปลกๆอ่ะ นี่น่าจะเป็นปราสาทแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นปราสาทแล้ว เขาทำดีนะ แบบว่าเขาบอกระยะด้วยว่าระยะไหนควรกระโดด เออ ทำดีจังเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปข้างบนต่อเนาะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สวัสดีหลุยบ๊อบ ยินดีที่ได้รู้จักกันนะ แต่เหมือนว่าเขาน่าจะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า เพราะเขาหายไปเลย ไปดีกว่า โอเค ตอนนี้เราจะต้องขึ้นทางนี้เหรอ เอ๊ะ มันจะพาเราไปที่ไหนวะเนี่ย คือไม่มีสตอรี่บอกเลยนะคะ รู้แค่ว่า มิสเตอร์ฟัฟฟี่เป็นยามนั่นเอง มีแค่นี้เองนะคะ ที่เขาบอกเรามา โอเค เป็น obby ที่ล้ำสมัยมากเลย โอเค ไปไหนต่อ ต้องกดตุ่มเหรอ มีตุ่มตลอดทางเลยให้เรากดนะคะ โอ้ มันแปลกๆนะเนี่ย อะไรอะ Reset Blue Yellow คืออะไรเอ่ย ยังไงเอ่ย อ้าว แล้วก็เดินไปได้เลยนี่ใช่ไหม เออ เอาแล้วเราจะถือไปทำไมอะ งง อ้าว แล้วเราจะถือไปทำไม เอา เฮ้ย ตลก บทจะกระตุกก็ขิดเลยเนาะ เออ ไม่ต้องถืออะไรไปนะคะ เพื่อความสะดวกสบาย มันงงอ่ะ มันงงว่า เอ๊ะ ยังไงวะเนี่ย แล้วมันให้เราถือทำไม มันคิดว่าเราจะวางพลาดหรือเปล่า ใช่ไหม เออ เป็นด่านออบบี้ที่แฮปปี้มากเลยนะ แมวนะไม่อยากถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตสู่ขีดอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค ไปไหนต่อ โอ้เดี๋ยว โอ้ยเลเซอร์เต็มไปหมดเลยเดี๋ยว เอ้า เลเซอร์เยอะเกินเนาะ ยังไงเอ่ยงั้นหลบมุมแล้วกัน น่าอุ้ย เอ้าทำไมมันยังโดนล่ะ ทำไมมันยังโดน ปล่อยจอยเลยแล้วกันเนาะ เอ้า เริ่มแปลกๆซะแล้วแหละที่เนี่ย รู้สึกแบบนั้นนะ เอ้า ยังไงเนาะยังไง ฮะ เอ๊ะมันแปลกๆแล้วนะที่เนี่ย มันแปลกๆอ่ะมันแปลกๆแล้วว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วอะ โอเค รอดแล้วโอเค เอ๊ะมันแปลกๆนะที่นี่เริ่มแปลกๆแล้ว เริ่มยากแบบตะโกนเลยอะ ตอนเนี้ย ยากมากเลยตอนนี้ ต้องเล็งดีๆนะคะถ้าไม่เล็งดีๆแล้วก็ขีดอีกรอบนึง โอเค เซฟแล้วโอเคแล้วไปกันต่อ เดี๋ยวนะ โอ้ตายแล้ว อะไรวะเนี่ย มันจะพาเราไปไหนวะเนี่ย แปลกจัง เอาแล้วมันไอสีแดงเขียวฟ้าอะไรเมื่อกี้เนี่ยมันให้เราทำอะไรอ่ะ มันให้เราปีนไปไหน งง มีตุ่มให้กดอีกแล้วนะ โอ้ย นั่นมัน มิสเตอร์ฟัฟฟี่นี่นะ เราต้องสู้กับมิสเตอร์ฟัฟฟี่เหรอ โอ้ยเราออกมาข้างนอกแล้วที่ว่า โอ้ยตายแล้วยังไม่ทันเลยล้มก่อนเลยเหรอ มาเลย แต่ว่าทำไมเราปืนเรายิงไม่แม่นเลยวะเนี่ยเอาดีๆ โอ้ยมิสเตอร์ฟัฟฟี่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งโอ้ย โอ๊ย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 ติดมุม ติดมุม มิสเตอร์ฟัฟฟี่เป็นยามนะคะ มิสเตอร์จะขิดแล้ว เอ้ยใช่เหรอไม่ใช่มิสเตอร์ฟัฟฟี่เหรอ อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าคนนี้ เอ๊ะจำไม่ได้เลยอะเพราะว่าเขามีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นหน้าหมูเนาะน่าจะเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าที่มาสู้กับเราเมื่อกี้เนาะเอาไปจากที่นี่กันเถอะ อะไรอะป้าย finish เหรอ อย่าบอกนะว่าต้องสู้กับมิสเตอร์ฟัฟฟี่คนหนึ่งโอ้ได้รับเหรียญแล้ว Boss has been defeated โอเค Legend Boat นะคะ ไปกันเลย นั่งเรือเหรออุ้ย เทคโนโลยีเยอะแยะจังเลยด่านเนี้ย แปลกมากเลย มีการให้นั่งสปีดโบ๊ทด้วยนะคะ แล้วที่นั่งก็แบบหรูหราด้วยนะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่มาส่ง ไปดีกว่า โอ้ได้เหรียญเพิ่มเติมเหรอ โอเค โอ้ยทำไมมันกว้างใหญ่ดีจังเลยนะ ก็ทำดีเนาะ ดูสิ Thank you for playing นะคะ ขอบคุณเหมือนกันที่ทำด่าน สนุกสนุกให้เราเล่นเหมือนกันนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ สนุกมากเลย ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง ช่อง GamexCaster ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ